ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผม กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมครับ วันนี้เราก็มีไม้สวยๆนะครับผมมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ครับ ก็ค่าจะส่งก็จะอยู่ที่ สามสิบบาทนะครับผมสำหรับท่านที่โอนนะครับสำหรับท่านที่ปลายทางก็ จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ก็คุณลูกค้าใหม่ถ้าเกิด ผ่านมาก็ กด ติดตามผมด้วยนะครับนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ บอนสีนะครับตัวแลๆนะครับผมนะครับ มีแลเก่าบ้าง แลใหม่บ้างนะครับผมนะ ก็ กระถางนี้นะครับนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับหอคำหลวงนะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เทวาอภิรักษ์นะครับเทวาอภิรักษ์ หน้าโคตรเทพเลยนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมนะฮะ ต่อมาหอคำหลวงครับผมหอคำหลวงอีกหนึ่งกระถางนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่ สามร้อยถ้วนนะครับผมสามร้อยถ้วนนะกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมนะครับ สามร้อยถ้วนอันนี้หลอดใหม่นะลูกค้านะฮะ สามร้อยบาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นเงาจันทร์นะครับผมกระถาง กระถางห้าอะไรนะ ห้าจุดห้า เอ้ยกระถางหกแล้วกระถางหกกระถางหก อันนี้กระถางหกนะครับผมนะครับ ก็หลอดใหม่ก็เหลืองปลายมาเลยนะนะครับ นะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงกระถาง ห้าจุดห้า นะครับ แบ่งอยู่ที่ เดี๋ยวไม่ให้ดูหลอดใหม่นะ โอ้โหจั๊วนะครับผมเป็นตัวพาสเทลนะครับผมตัวนี้เป็นตัวผ่าจากแม่หน้าดำนะครับผมหน้าดำนะครับ หน้าดุหน้าดำนะครับผมปีศาจแดงนะครับ แบ่งอยู่ที่เอ่อร้อย หกสิบบาทนะครับผมร้อยหกสิบบาทนะครับนะฮะขอจักนิดนึงนะครับ ต่อมาก็เป็น <coughs> ไม้แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชร นะฮะใบหอกนะครับลูกเต็มกอเลยนะฮะ นะ หน่อหน่อ <laughs> ลูกนะ นะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ กับองคุลิมานนะครับผมนะครับ ก็เอาไปผ่านะครับผมไปทำจำนวนได้เลยนะครับ หน่อก็ด่างนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะฮะ แบ่งให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับไม้กระถางแปดนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ใบหอกนะครับ ต่อมาก็เป็นอะไรจันประกายดาว นะ เนาะเห็น คนรักบอนสีขายอยู่นะ อันนี้ผมขายบ้าง ขายห้าสิบบาทนะครับผมกระถางสี่จันประกายดาว นะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดชิ้นผ่านะครับไม้เมล็ดชิ้นผ่า สองใบหนึ่งหลอดหลอดใหม่มาแล้วนะครับผม ด่างดีครับผมนะฮะ ด่างดีนะครับแบ่งอยู่แปดสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดหน้าดุดุนะครับไม้ด่างดำแดงตัวนี้มีแม่เขามีด่างขาวนะครับผมด่างขาวพาเทลนะครับผมนะครับหลายท่านก็ได้ไปนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทกระถางนี้นะครับ ครับเป็นไม้ ไม้ด่างเหลืองนะครับผมไม้ด่างเหลืองนะครับ เป็นลูกทศกัณฐ์นี่แหละครับผมนะครับแต่เม็ดยังไม่ค่อยออกนะฮะ ต่อมาก็เป็นชมพูพานคลองเมืองนะครับเป็นตัวใบยาวนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ เอ่อกระถางนี้แบ่งอยู่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับชมพูพานคลองเมืองนะครับ ต่อมาก็เวทมรกตนะครับเวทมรกตกระถาง กระถางสี่นะกระถางสี่นะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับผมนะฮะเป็นพี่ชายของเอ่อ เอ่ออะไรนะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่คู่ฝักละเวทมรกตเป็นคู่ฝักเพชรสุวรรณโชตินะครับผมครับเขาคานตามกันมานะครับแบ่งสามสิบห้าบาทนะครับผม ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดนะฮะ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมนะครับหลอดใหม่เหลืองทองเลยนะครับผมเป็นแบบ อ่าทองประกายเลยนะครับผมนะครับเนาะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทกระถางสี่ อ่ะพระรักษานะครับผมพระรักษา นะครับพระรักษา นะฮะผมก็ได้มานะครับแบ่งปันนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมนะครับพระรักษานะครับกระถางสี่นะพระรักษากำลังกำลังกัดสีเลยนะครับห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับหลอดใหม่ โหด่างสวยเหลือเกินหลอดใหม่นะครับพัดเทรลนะครับผมกระถางนี้แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะครับห้าสิบบาทกระถางนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับเป็นลูกของชายชนนะครับกับหน้าเมืองนนท์นะครับห้าสิบบาทนะจำนวนเหลือน้อยแล้วนะครับที่สวนนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อกระถางนี้นะครับ กระถางนี้คือ อะไรนะ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมผมลืมชื่อแม่เขานะฮะ ลืมชื่อแม่เขาแม่อุ้มฝักเป็นเอ่อ ด่างเกยชัยครับผมด่างเกยชัยใบยาวนะครับผมนะเป็นไม้ใบยาวนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเขาเต็มฟอร์มกระถางแปดกระถางเก้าอะไรนั่นนะครับผมใบจะยาวใบไทยใบยาวแล้วก็กัดสีกัดสีแบบ เสด็จอีเก้งนะครับผมกระถางละห้าสิบบาทนะครับผมลูก เอ่อ ผมจำชื่อยากเหลือเกินนะครับ นะด่างเกยชัยนะครับผมอันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ นะครับไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะ ก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมนะครับผสมจากเกาะเกร็ดนะฮะ ก็หนักไปทางหน้าเมืองนนท์นะแล้วก็หลายสายพันธุ์นะครับผมมันเป็นไม้บีดนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ กระถางนี้นะครับเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนแบ่งอยู่ที่ แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นะครับต่อมาก็เป็นเอ่อ ไม้ใบหอกนะครับไม้ใบหอกคู่ฝักของอัศนีนาคสุวรรณนะครับผมนะครับกระถางนี้นะผมแบบรอเขาตั้งชื่อไม่ไหวจำนวนผมออกนะครับผมนะครับ นะไม่รู้จะเป็นอัศนีวสันต์หรือเปล่านะครับผมนะครับแต่ตอนนี้นะครับไม้ด่างเหลืองนะครับ เป็นไม้ที่แบบ ใบหอกด่างเหลืองนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ แหม่มีดแรกของผมซะด้วยนะ เขาขายกันหลายตังค์เลยอ่ะแบ่งให้ร้อยเดียวครับ คิดนานเลยตลาวุธ นะกระถางนี้นะครับเป็นไม้เป็นบอลป้ายป้ายเหลืองนะครับผมนะครับ เป็นบอลป้ายเหลืองนะกระถางนี้นะแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับกัดสีด้วยป้ายด้วย กระถางนี้ กระถางนี้นะครับต่อมานะครับ เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดด่างเหลืองนะครับผมนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า เธอไปเหมือนไอ้อะไรนะ สุดรักกันเนาะแต่ใบเธอไม่ใช่เนาะผมก็พยายามพินิจพิจารณาอยู่นะครับ ผ่าแล้วแบบ จำไม่ได้ ลูกค้าขอห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะนี่ก็ไม้เมล็ดนะฮะหน้าเหลืองทองส้มนะครับผมนะฮะ เหลืองทองส้มนะครับผมแบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เจ้าขุนนะครับผมเจ้าขุนนะฮะเจ้าขุนเจ้าขุนกระถางนี้นะครับผมนะครับแบ่งห้าสิบบาทนะครับต่อมานะครับอันนี้ขอ present เลยนะ ลูกค้าเป็นไม้ ลูกของหนุมานนะครับผมนะครับเป็นลูกของหนุมานนะครับกับสาวนครนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ สาวนครไม่ใช่สาวนครเป็นศิลานักปราชญ์นะครับผม หนุมานกับศิลานักปราชญ์นะครับผมนะฮะโหหลอดใหม่มาฮับเครื่องเลย อุ้ย อดไม่ไหวต้องแบ่งนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมกระถางนี้ กระถางนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะครับหลอดใหม่มาเกือบครึ่งนึงอะนะครับผมนะครับแบ่งอยู่สี่สิบบาทนะครับผมเศรษฐีปีชวด กระถางนี้นะครับเกินครึ่งนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับผม นะเศรษฐีปีชวดสี่สิบบาทมีสองกระถางนะครับอ่ะไม้ด่างเหลืองนะครับนะ คู่ฝักของอัศนีนาคสุวรรณกระถางนี้นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับผม เอ่อกระถางนี้ก็ อ่ะแปดสิบบาทเหมือนกันกระถางเมื่อกี้แบบ สวยจัดนะ ขอร้อยหนึ่งอันนี้กระถางนี้ก็แบ่งแปดสิบบาทนะสองกระถางนะเป็นมีดแรกของผมนะฮะคู่ฝักของอัศนีนาคสุวรรณนะครับผมนะครับ เจ้าขุนโอ้โหตัวนี้แจ่มเหลือเกินนะครับผมเจ้าขุนนะครับ เหลืองทองนะครับชมพูนะครับผมเจ้าขุนนะครับผมกระถางนี้ห้าสิบบาทนะครับผม รักเอยครับผมรักเอยแบ่งอยู่ที่ เอ่อ ขอสี่สิบบาทแล้วกันมีน้อย มีมีมาสองต้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต้นนี้ให้ดู นะกระถางละสี่สิบบาทนะครับผมนะครับดูมือพ่อค้านะสี่สิบบาทรักเอ่ยนะครับอันนี้เหลืองทองเลยนะครับผมนะไม่รู้แผงหรือเปล่า ว่าไปนั่น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมวันนี้วันนี้ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับนะใบแรกเปิดมานี่เหลืองทองเลย ใบสองด่างชมพู นะ แล้วก็ปนทองนิดๆนะครับต้องให้ดูตัวจริงเนาะ กระถางนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้บีดนะครับผมไม้บีดนะครับนะ ไม้บีดมีสองต้นนะครับนะดูดูลวดลายนะไม้ด่างนะเป็นชิ้นผ่ามีดแรกของผมนะครับ ผ่ามาได้นะครับ มีนามว่าเอ่อ อะไรนะ เรียกเรียกเรียกไม่ให้งงนะลูกค้า นะครับ ผมไม่ต้องเรียกหรอกนะไม้เมล็ดนี่แหละนะผ่านะครับผม กระถางละห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผม คือบางที ลูกค้าถามว่าต้นนั้นผมจำไม่ได้ ครับกระถางนี้นะนะครับ เป็นเอ่ออะไรนะ ซับลุงโลด ซับลุงโลด ห้าสิบบาทนะครับผมกระถางนี้นะครับผมกระถางนี้ เอ่อ อะไรอะ โอ้หลายชื่อแล้วกัน อันนี้คือเหมันนะครับผมกระถางสี่แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะ เอ่อมูซันคิงนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เพชรเมืองราชเพชรเมืองราชนะครับหัวคล้ายกันเลยเพชรเมืองราชกระถางนี้นะฮะแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมนะครับ เพชรเมืองราชนะครับผมเพชรเมืองราชนะฮะเป็นคู่ฝักของเกาะเกร็ดเนี่ยแหละแต่เขาไม้ของแบงค์สั้นนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ ศิลาหุ้มทองกับบางใหญ่นะครับผมนะผสมกันออกมาด่างนะ กระถางนี้นะครับโตขึ้นเนี่ยอย่างสวยเลยและด่างโอ้โห นะบางใหญ่ ศิลาหุ้มทองนะครับผสมกันนะฮะได้มาประมาณนี้นะครับผมนะครับไม่รู้ว่าณตอนนี้นะ เขาจะฮับครึ่งเลยนะแล้วจะมีเหลืองทองผสมหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ครับต่อมาก็ ลูกทศกัณฐ์นะครับผมนะครับลูกทศกัณฐ์นะครับนะเหลืองทองเลยนะครับผมนะฮะ ก็ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผมลูกทศกัณฐ์นะครับผมมีสองต้นนะครับนะครับแบ่งละกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับต่อมาเป็น ไม้เมล็ดด่างนะครับผมไม้เมล็ดด่าง ตัวนี้ด่างด่างสวยซะด้วยนะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับไม้เมล็ดด่างนะครับ อ่ามีดเดียวกันนี่แหละนะ แต่ตัวนี้ด่างกุมเครือนะ ดูเลย กระถางนี้ก็แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะครับไม้เมล็ดด่างนะครับห้าสิบบาทนะฮะ กระถางนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับขนนกด่างนะครับผมขนนกด่างนะครับขนนกด่างห้าสิบบาท จันประกายดาวอีกหนึ่งต้นนะครับห้าสิบบาทนะครับผมจันประกายดาวนี้หลอดใหม่นะครับเครื่องเลยครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะใบหอกนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะที่ผมผ่านะครับผมนะครับเป็นต้นแม่กระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับไม้เมล็ดนะอันนี้แม่เขาลูกค้า อันนี้อีกต้นนึง ต้นนี้ขอขอหน่อยแล้วกันนะครับ นะขอหน่อยหกสิบบาทนะครับผมนะครับ ขอหน่อยก็เท่าเดิม กระถางนี้คือหนุมานนะครับผมหนุมานใบหอกนะครับผม นะครับหนุมานใบหอกนะครับแบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทนะครับผมหนุมานใบหอกนะครับค่าจะส่งสามสิบบาทเองครับก็ได้หนุมานไปเชยชมนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นใบไผ่นะครับผมนะฮะใบไผ่ด่างดำด่างม่วงนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับโตขึ้นสวยมากเลย กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดด่างเป็นลูกของศิลานะครับเป็นลูกของศิลาหุ้มทองนะครับห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้เปิดแจ่มโป้ดเลยดูลูกค้า เห็นไหมเนาะ ห้าสิบบาทนะครับผมลูกศิลาหุ้มทองนะครับ กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับห้าสิบบาทนะศิลาด่างนะครับห้าสิบบาทนะครับผม นี่ก็ห้าสิบบาทนะครับลูกศิลาหุ้มทองเฮ้ย ขอโทษทีศิลาหุ้มทองนะครับผม โอ้งงเลย นะครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองผ่าผ่าแผงนะครับผมห้าสิบบาทนะครับเป็นตัวป้ายนะครับผมนะครับ อ่ากำลังเก่งเลยนะครับห้าสิบบาทนะครับกระถางนี้ก็ห้าสิบบาทนะอันนี้ศิลาหุ้มทองนะจ๊ะ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองครับผมนะครับ อ่ะหลอดใหม่มาแล้วนะ นะครับ หลอดนี้ไม่ได้เผือกนะครับดูนะฮะติดปลายโอ้โหสวยสวยมีเสน่ห์ห้าสิบบาทนะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ อ่ะผมแบ่งแสงทองคำนะวันนี้นะ แสงทองคำเป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับ ดูนะครับแสงทองคำนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะเป็นชิ้นผ่านะครับผมแสงทองคำนะครับ ไม้ทำยากเหมือนกันนะครับแสงทองคำอันนี้หน้าตรงปกเลยนะครับผม นะฮะลอง search ดูนะครับแสงทองคำนะฮะสองกระถางกระถางละเก้าสิบบาทนะครับผม แสงทองคำนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับใบกลมบล็อกเลยโอ้ยอันนี้ไม่บล็อกว่ะเนาะ นะครับ ต่อมาก็เป็นลูกเก้าทับกับศิลาหุ้มทองนะครับเป็นไม้ที่สวนเนี่ยนะครับผมนะฮะ เอ่อผ่าได้นะครับผมนะครับเลือกหน้านะครับผมนะครับลูกศิลาหุ้มทองนะครับกับเก้าทับนะครับผมนะครับ กระถางละเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะครับผมใบกลมบล็อกเลยนะ แล้วมีด่างเหลืองนะครับผมนะฮะอันนี้อันนี้ที่แรกด่างเหลืองเหลืองอ้อยเลย นะ เป็นใบแรกใบปลูกนะ ต่อมาโอ้โหเธอด่างดีต้นนี้นะครับเก้าสิบบาทนะครับกระถางละเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับลูกศิลาหุ้มทองกับเก้าทับนะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะไม่ใช่เกาะเกร็ดนะครับอย่าไปงงนะครับนะต่อมาก็เป็น ดาราแผงดาราแผงป้ายเขียวนะครับ กระถางละ สี่สิบห้าบาทนะครับผมสี่สิบห้าบาทนะครับ นะฮะสี่สิบห้าบาทคงเดิมนะครับผมนะฮะเลือกไซส์เอา คือเลือกหน้าเอานะครับขอโทษที ดูนะครับ นะฮะ ดารานพรัตน์นะครับผมค่อยๆแคปนะลูกค้า สี่สิบห้าบาทนะครับผมสี่สิบห้าบาทนะครับผม หูอันนี้เนาะ ด่างดีดีสี่สิบห้าบาทใบหอกเหลืองนะครับผมไม้เหลืองไม้เหลืองใบหอกนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมสีเลิกงามนะครับผมนะฮะสีเลิกงามโอ้โหแจ่มเนาะ สองกระถางนะครับมีสองกระถางนะครับสีเลิกงามนะครับกระถางละห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับสีเลิกงามนะครับ อันนี้เป็นศิลาศิลาหุ้มทองแยกหน่อนะครับ อันนี้ศิลาหุ้มทองแผงนะครับแยกหน่อนะครับ ขออยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับนะ เป็นหน่อๆนะครับผมนะต่อมาก็เป็นใบหอกนะครับผมนะฮะใบหอกกระถางนี้นะครับผม แบ่งอยู่ที่ โอ้โหด่างดีเหลือเกินนะ กระถางนี้นะครับขออยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ กระถางนี้นะครับอยู่ในกระถางหกนะครับ เป็นไม้เมล็ดทศกัณฐ์นะครับผมนะครับทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมของที่สวนนะ นะครับทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมกับศิลาหุ้มทองนะครับผสมกันนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น เอ่อไม้เมล็ดศิลาหุ้มทองนะครับผมอันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผมดูมือพ่อค้านะครับไซส์ใหญ่หน่อยนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอ่อ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหรือว่าไม่ไหวยังไงก็เอากระถางนี้ไปเลี้ยงนะครับกระถางนี้มีทั้งหมดสามใบนะครับสามสี่ใบนะครับแต่น้องอ่ะน้องน้องจะเตี้ยหน่อยเพราะว่า เผอิญว่า เออชิ้นผ่าผมกระเด็นไปอยู่ที่พื้นเนาะ แล้วเขาก็ไปขึ้นอยู่ป่าหญ้านะครับผมผมก็เลยเอาใบช้ำน้ำออกนะ น้องน้องน้องมีหัวขนาดนิ้วก้อยผมแล้วอ่ะลูกค้านะครับ ชิ้นผ่าตกพื้นไปแล้วก็ขึ้นมา เธอก็อยู่ในพวงหญ้าผมก็ไปเอามาให้นะแต่อือเนาะ ศิลาหุ้มทองเนาะ สุดๆนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาท กระถางนี้นะครับตับดาวเคราะห์นะครับผมนะครับอันนี้คือแม่ของเขานะครับผมนะตับดาวเคราะห์นะครับผมนะครับ เอ่อตับดาวเคราะห์นะครับผมแม่อันนี้เขาออกหน่อมานะครับผมเขาออกหน่อมานะครับผมออกหน่อมานะฮะ ออกหน่อมาแล้วผมก็เลยแยกให้แยกประมาณ สองใบนี้ยังไม่มาลูกค้า ก็โดนเติบแล้วล่ะมีใบนี้มานะครับผม นะครับกระถางนี้นะครับตับดาวเคราะห์นะครับผมนะฮะเจ้าก็ดาวเสาร์เปล่าไม่รู้นะครับ ก็ได้มาแต่ผมลืมดาวครับผมนะฮะผมก็อยู่ อ่ะ คุยไปเรื่อยเปื่อยว่าราคาเลยดีกว่าเอาไปที่ ร้อยห้าสิบบาทหน่อหน่อหน่อต้นนี้นะครับหน่อนะครับอือหือ โอ้ยนี่หลอดใหม่เนาะ โอ้โห ขอแนะนำนะครับ ถ้าลมลำไรนะ ลูกค้าน้องจะไม่สูงนะครับไม่ต้องเอาเข้าตู้ก็ได้ครับใบหอกกระถางนี้นะครับ นะฮะแต่ถ้าเข้าตู้แล้ว เอ่อจะทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งใหญ่ครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับกระถางนี้เป็นเอ่อ เขี้ยวมังกรนะ เออ เออเขี้ยวมังกรลูกค้า ผมได้มาในนามเขี้ยวมังกรแต่ต้นนี้เป็นหน่อมันจะมีเล็บมังกรเนาะอันนี้เป็นเขี้ยว จัก งงไปหมดมังกรเนาะตระกูลมังกร กระถางนี้เป็นหน่อเนาะ ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเอาชมพูพานไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่ๆโตๆกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เป็นเอ่อ มงกุฎจักรพรรดินะครับผมมงกุฎจักรพรรดินะฮะกระถางนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมโอ้โหป้ายส้มนะลูกค้า มงกุฎจักรพรรดินะครับผมอันนี้ป้ายเหลืองทองบ้าหลายสีนะมงกุฎจักรพรรดิไม่ใช่เจ้าจักรนะลูกค้านะฮะ ผมก็วนอยู่ตรงนี้นะฮะไม้กองกองเป็นบอนใบไผ่นะครับผมเป็นบอนใบไผ่ลูกค้า กระถางนี้เป็นบอนใบไผ่นะครับนะไผ่ด่างนะแบ่งห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับเป็นบอนใบหอกโอ้โหกระถางนี้ขอ present เลยนะ นะครับใครได้ไว้นะครับผมลูกหลานไม่ดื้อนะครับผมเลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะครับผมกระถางนี้นะครับผมนะฮะ ได้มาจากสวนนาคานะครับผมนะครับ นะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับผมนะฮะเป็นหน่อด้วยเขาบอกนะฮะเขาบอกว่าตอนโตสวยมากอันนี้เขาเปิดแล้วนะครับขอแบ่งอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผมค่าจะส่งสามสิบบาทเลยสำหรับท่านที่โอนนะครับผม นะฮะต่อมาก็เป็นหอกหอกกระดูกม่วงนะครับผมนะครับ หอกกระดูกม่วงนะครับแปลกนะหอกพันนี้นะครับผม อันนี้หลบนะ มาด่างออกข้างหลังลูกค้าเนี่ยหลอดใหม่ด่างออกหลัง นะ ข้างหน้าไม่ค่อยออกนะ คือถ้าเกิดเราเอาแดดเข้า อัดแดดเข้านะหน้าเขาจะแบบกระดูกไม่โชว์ ดันไปโชว์ข้างหลังนะ ทำใจยากนะถังนี้เลี้ยงมาแบบนะ มีอยู่สิบกว่าต้นนะครับผมนะฮะหน้าไม้แบบนี้นะฮะ ปล่อยร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะต่อมาตระกูลยักษ์นะครับผมนะฮะนะครับ ยักษ์นะครับผมนะครับยักษ์ใบหอกยักษ์นะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมโหจะขายร้อยห้าสิบก็ไม่กล้าขายกูไม่ไป อ่ะแก่งหางแมวนะครับผมเอาไปห้าสิบบาทนะครับผมแก่งหางแมวใบหอกนะครับผมอ้าวตอนนี้กำลังโด่งดังเลยนะครับเขาเรียกว่ากระเบนนะครับผมกระเบนนะครับผม เขาเรียกว่ากระเบน กระเบนกระเบน แหม่กระเบนแบบไหนบอกไม่ถูกนะกระเบนแดงนะครับผมตอนนี้มันน้องน้องแดงอยู่นะครับผมใบดกดกโหหลอดใหม่น่าจะเข้มปิดเลยนะนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมกระเบนนะครับผมกระเบนเขาขายกันสามร้อยห้าสิบอัศดาวุฒินะมณีชนละขันนะครับผมมณีชนละขันเป็นบอลใบไผ่นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมกระถางนี้เล็กเล็กลงมานิดเป็นหน่อทั้งคู่ลูกค้าเป็นหน่อทั้งคู่แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทมณีชนละขันนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผมนะ โอ้ยใบหอกกระถางนี้นะ เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผม ผมแบ่งสัก สักร้อยแปดสิบนะลูกค้า อย่าว่างั้นนี่เลยนะ ขอแบบ ขอหน่อยนะโหเลี้ยงกว่าน้องจะเปิดนะตั้งแต่ใบแบบใบใบเขียวๆนะ เปิดแล้วเปิดเลยนะลูกค้ามาไม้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 พันนี้นะครับผมนะ โอ้โหเปิดฟ้าถล่มเลยนะกระถางนี้ร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นศิลาหุ้มทองนะครับเป็นหน้าจดทะเบียนนะครับผมนะครับกระถางนี้เป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ กระถางละ หกสิบบาทนะครับผมกระถางละหกสิบบาทนะครับผมนะฮะกระถาง ห้าจุดห้า นะกระถางนี้เป็นเป็นแม่เขานะครับผมนะครับ ผมเพิ่งจะเห็นนะฮะ ผมรู้สึกว่าเขา นะ เขามีดอกอย่าเพิ่งเอาไปเลยนะครับเดี๋ยวผมผสมต่อนะฮะ แบ่งนะครับแบ่งหน่อเขานะครับผมกระถางละหกสิบบาทนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับผม ฝากคุณลูกค้านะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ โอ้โหนี่ก็ยักษ์ ใบหอกยักษ์ แบ่งสองร้อยนะลูกค้ากระถางนี้นะครับ คือเริ่มแผงอ่ะเดี๋ยวจะเป็นใบยาวมั่งเดี๋ยวจะเป็นใบหอกมั่งนะครับผมแล้วกัดสีมาแล้วนะครับผมตระกูลยักษ์นะครับขอสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะครับ นี่ก็หอกนะครับผมนะครับ หอกกระถางนี้นะครับผมนะฮะ ผมแบ่งให้เก้าสิบบาทนะครับผมจะเอาสักร้อยห้าสิบกลัวไม่ไปลูกค้าบางคนบางคนชอบนะ ไม้แบบด่างม่วงงี้นะ มีเสน่ห์ครับผมนะครับ นี่นี่ อันนี้ก็ด่างม่วงนะลูกค้านะครับ ด่างม่วงนะครับผมแบ่ง แบ่งเก้าสิบบาทนะครับผมแบ่งเก้าสิบบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆนะเปิดหน้ามาหมดเลยนะครับนะกระถางละเก้าสิบบาทนะลูกค้านะค่าจะส่งผมแค่ สามสิบบาทโอนปุ๊บได้ปั๊บนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับผมนะครับ ไว้ที่นี่เปิดทำการเอ้า โอ้ยกระถางนี้หนักว่ะเนาะครับขอจักร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะขนนกด่างนะครับเอ่อ ไม่รู้เขาจริงๆเขาตั้งชื่อลอยไว้ผมก็ไม่กล้าเรียกนะเขาเรียกว่าอะไรนะผมได้มาเขา ตอนเขาไลฟ์นะ ได้มาร้อยห้าสิบบาทนี่แหละนะครับผมนะฮะเขาไลฟ์เป็นไอ้ นาวิกนะครับผมนะฮะนาวิกหอกนาวิก จักนาวิกเป็นยังไงก็ผมก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นทหารเนาะ นะครับร้อยห้าโอ้ยหลอดใหม่ โอ้ถ้าเปิดเนาะ ร้อยห้าสิบบาทอ่ะแบ่งกันเนาะครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โหแม่ แม่ก็ยังไม่ฟื้นเลยต้นนี้ เนาะไม้ฝังหัวเนาะธรรมดา นี่ครับนี่ครับเนี่ยผมแบ่งใบหอกนะครับเมื่อกี้ร้อยแปดสิบใช่ไหมอันนี้เราร้อยห้าสิบนะครับผมนะตระกูลเดียวกันครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ เขาเรียกใบหอกนะครับผม หอกกัดสีนะฮะ นะครับ อันนี้อันนี้ อันอันนี้ก็กัดสีนะเป็นตระกูลยักษ์นะลูกค้านะยักษ์ยักษ์แบบกัดสีแบบหน้าแดงนะครับผมอันนี้ อันนี้ จริงๆฝักเดียวกันนะลูกค้านะครับแต่เผอิญว่า มีเสน่ห์คนละแบบอันนี้แบบยักษ์หน้าแดงนะครับผมนะครับกระถางนี้ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับเม็ดมาแล้ว เนี่ย ก็พอมีอยู่ครับใบหอกนะครับแต่ผมก็ ชอบอะครับผม โห กระถางนี้เนาะ เนาะผมขอ present นะกระถางนี้สวยสวยมากเลยนะครับ ครับกระถางนี้ขออยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทได้ไหมครับนะฮะ คุยกับใครวะลูกค้า คุยลูกค้านี่แหละ ร้อยแปดสิบบาทโอ้โห สวยมากเลยครับผมนะครับฟอร์มเกาะแหม่ใบเนาะใบดกจริงนะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับน้องน้องใหญ่แล้วอายุเยอะแล้วครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับวาจาใดพูดจาแบบไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยนะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามผมด้วยนะครับคุณลูกค้าใหม่นะครับผมนะครับอือหือฉ่ำจริงๆนะให้ดูใกล้นะดูเนื้อ เนาะหลายสีเหลือเกิน หูเทวาพยัคฆ์ เขาขายกันพันหกพันเจ็ดนะ กระถางนี้นะครับสวัสดีนะครับ ขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ